Stay with me.
โจทย์บอกว่าก้อนนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งครับ ชั่วโมงที่ให้บริการ มันให้บริการใครบ้างเนี่ย อาคารสถานที่เครื่องจักรแล้วก็ประกอบสามหน่วยใช่ป่ะสามหน่วย วิธีทางตรง วิธีที่หนึ่งวิธีทางตรง แผนกบริการจะไม่คิดค่าใช้จ่ายพวกเดียวกัน แต่จะคิดเฉพาะแผนกผลิต อันนี้ต้องจำ แผนกบริการจะไม่คิดค่าใช้จ่ายพวกเดียวกัน แต่จะคิดเฉพาะผลิตเท่านั้น นี้วิธีทางตรงนะครับ วิธีทางตรงไม่คิดค่าบริการพวกเดียวกัน คิดค่าใช้จ่ายเฉพาะผลิตเท่านั้น นี่วิธีทางตรงนะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าต้องแบ่งให้ เจ็ดแสนสอง เนี่ยต้องปันส่วนหรือจัดสรรให้เครื่องจักร จัดสรรให้แผนกประกอบ โดยใช้ชั่วโมงที่ให้บริการ อันนี้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม อันนี้ เก้าพัน ถูกป่ะ ใช้สองตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการจัดสรรให้ อ่ะ มาดูวิธีการครับ เขาบอกว่าใช้ชั่วโมงนี่ ใช้ชั่วโมงปุ๊บ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นะครับ เราก็จะมาทำวิธีการจัดสรรให้ มันมีสองวิธี ทางตรงกับเป็นขั้นๆ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ อยู่ทางตรงอยู่ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง สังเกตนะครับ ทางตรงก็สังเกต ไม่คิดพวกเดียวกันนะ จะจัดสรรให้ผลิตเท่านั้นนะ วิธีที่หนึ่ง อ่ะ ดูโจทย์ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง หาสัดส่วนของเวลาที่ให้บริการครับ หมื่นห้าพัน กับ หมื่นเก้าพัน ใช้เป็นเกณฑ์ในการปันส่วน เราหาสัดส่วนก่อน เราจะใช้ชั่วโมง หมื่นห้าพัน กับ หมื่นเก้าพัน นี่แหละ เครื่องจักรใช้บริการเยอะที่สุด ใช่ป่ะ หมื่นห้าพัน ชั่วโมง ประกอบใช้เวลา เก้าพัน ชั่วโมง เราจะใช้ชั่วโมงสองตัวนี้เป็นตัวจัดสรรให้ วิธีการคือทำอย่างนี้ครับ หาสัดส่วนการให้บริการ เอาตัวเลขมาต่อกัน ต่อกันนี่คือคำนวณแบบคณิตศาสตร์นะ หมื่นห้าพัน ต่อ เก้าพัน แล้วก็ทอนให้เป็นตัวเลขต่ำที่สุด จะไม่ต่ำที่สุดก็ได้นะ คุณตัดศูนย์ออก ตัดศูนย์ออก เหลือ สิบห้า ต่อ เก้า ก็ได้ สิบห้า ต่อ เก้า ก็ได้ หรือ หรือ หรือทอนอีกให้ต่ำที่สุด หาตัวเลขที่มาหาร เก้า ได้ หาร สิบห้า ได้ มีอะไรบ้างครับ สาม สาม เก้า สาม ห้า สิบห้า เพราะฉะนั้นตัวเลขสัดส่วนที่ต่ำที่สุดก็จะเป็น ห้า ต่อ สาม โอเคไหม สิบห้าต่อเก้าก็ได้นะสำหรับคนที่ทอนตัวเลขไม่เป็นสิบห้าต่อเก้าก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เฉลยการบ้านเขาไม่ได้ทอนเป็นอย่างต่ำแต่ว่าเผอิญในหนังสือเนี่ยดันทอนเป็นอย่างต่ำนักศึกษาก็เลยงง คือสิบห้าต่อเก้ากับ ห้าต่อสามชุดเดียวกันตัวเลขเดียวกันโอเคนะครับสมมุติสมมุติ ผมทอนเป็นอย่างต่ำห้าต่อสาม สองตัวนี้บวกกันได้อะไรครับ แปด แสดงว่า ค่าซ่อมแซมตัวนี้ทั้งหมดแปดส่วน ห้าต่อสามรวมกันได้แปดนะครับห้าเป็นตัวเลขของเครื่องจักร สามเป็นตัวเลขของประกอบ เครื่องจักรจะรับค่าใช้จ่ายไปห้าส่วนแปดส่วน ประกอบรับค่าใช้จ่ายไปสามส่วนแปดส่วน ตอนนี้หมดหรือยังครับ ถ้าคุณรับแบบนี้หมดใช่ไหมหมดนะครับ อ่ะมาดูอีกอันนึงนะครับมาดูอีกอันนึง นี่นะห้าส่วนแปด สามส่วนแปดนะครับตามลำดับถามว่าทำไมต้องเอาห้ากับสามมาบวกกันก็คือ ค่าบริการชั่วโมงทั้งหมด ชั่วโมงทั้งหมด รวมกันได้แปดนะครับคือถ้าคุณเอาตรงนี้บวกกันคุณได้อะไรครับ ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่พันชั่วโมงใช่ไหม ใช่ป่ะคือเวลาที่ใช้ในการให้บริการทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ชั่วโมง คุณจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะไอ้นี่ใช้บริการเยอะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงหาร สองหมื่นสี่พัน ชั่วโมงสัดส่วนเอาไป อันนี้ เก้าพัน ชั่วโมงหารด้วย สองหมื่นสี่พัน ชั่วโมงเอาไป ก็ได้แต่ว่าตัวเลขมันเยอะไง มันก็เลยทำให้มันทอนให้เป็นตัวเลขต่ำๆไป สำหรับคนที่คณิตศาสตร์ไม่รู้เรื่องเลยห่วยแตกมากคุณก็ตัดศูนย์ออก เหลือสิบห้าต่อเก้าก็ได้ คือหนูทอนไม่เป็น ไม่ต้องทอนสิบห้า สิบเก้า ก็ได้ครับสิบห้าต่อเก้า สิบห้าต่อเก้ารวมเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่เพราะนั้น เครื่องจักรรับสัดส่วนค่าใช้จ่ายไปสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ ประกอบรับไปเก้าส่วนยี่สิบสี่อย่างนี้เป็นต้นได้เหมือนกัน นะครับ แต่การเทียบอย่างนี้ต้องทำเป็นทำไม่เป็นก็อดไปแปดคะแนน แผนก อาคารสถานที่ครับ แสนแปด แสนแปด ตัวเองเนี่ยมีต้นทุนทางอ้อมเกิดขึ้นจะไม่เก็บไว้กับตัวเองต้องแบ่งให้กับผลิต ไม่แบ่งให้พวกเดียวกัน เพราะว่าเป็นวิธีทางตรง วิธีทางตรงไม่แบ่งให้พวกเดียวกันเพราะฉะนั้นแสนแปดตัวนี้ ผลักไปให้เครื่องจักรกับประกอบ ด้วยสัดส่วนอะไรครับโจทย์บอกใช้เกณฑ์อะไรในการปันส่วน สัดส่วนอะไรครับ พื้นที่เพราะนั้นพื้นที่ที่เราจะใช้ก็มีสองตัว เก้าพัน กับ หนึ่งพัน เท่านั้น ใช่ไหม เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน เท่านั้น เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน ศูนย์เกะกะครับตัดศูนย์ออก ตัดศูนย์ออกก็เป็นเก้าต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่ง เก้า ผลิตรับไปเก้าส่วน ประกอบรับไปหนึ่งส่วน ทั้งหมดเก้าต่อหนึ่งรวมกันเป็นสิบก็จะได้ตัวเลขเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องจักรรับค่าใช้จ่ายไปเก้าในสิบส่วน ประกอบรับไปหนึ่งในสิบส่วน เวลาทำโจทย์ข้อนี้ต้องเริ่มหาสัดส่วนของการรับบริการก่อนเป็นเกณฑ์ในการจัดสรร เอ็ม โอ อ่ะพอได้แล้วนะครับเราจะเริ่มปันส่วนตัวแรก ปันส่วนตัวแรกครับปันส่วนตัวแรก เริ่มที่ เจ็ดแสนสอง ถ้าเป็นวิธีทางตรง เริ่มตัวไหนก่อนก็ได้แต่ถ้าจะไม่ให้งงคือเริ่มจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา แต่ถ้าเป็นวิธีขั้นๆเนี่ยมันมีวิธีเลือกนะครับขั้นๆมีวิธีเลือกแต่เป็นวิธีทางตรงเนี่ย ลุงก็เริ่มจาก ซ้ายก่อน เออโทษทีโทษทีเริ่มตัวแรกเริ่มตัวแรกขวาไปซ้ายคือเริ่มตัวนี้หนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยๆนะครับคือคุณจะเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ก่อนก็ได้ถ้าเป็นวิธีทางตรงนะไม่มีปัญหาแต่ว่าโจทย์มันเรียงมาแบบนี้เพื่อไม่ให้งงคุณก็เริ่ม จากตัวแรกหนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยๆสไลด์นี้เป็นวิธีทำ สไลด์นี้เป็นวิธีทำ ถ้าถ้าถามว่าตอนที่ทำแบบฝึกหัดตอนที่ทำข้อสอบต้องทำอย่างนี้ต้องทำแบบนี้ อันนี้คือเป็นวิธีทำแล้วก็เป็นคำตอบนะครับแต่หน้าเมื่อกี้เป็นโจทย์อันนี้เป็นวิธีทำนะครับอ่ะเราจะเริ่มทำก่อนคุณก็ลอกมา บรรทัดนี้ กับค่าใช้จ่าย เอ็ม โอ ก่อนการจัดสรรหนึ่งตัวนี้คุณลอกมาจากโจทย์ ลอกมา ลอกมานะครับเป็นโจทย์ เราจะมาแบ่งตัวนี้ตัวแรกครับ แบ่งตัวนี้ตัวแรก แบ่งคือการจัดสรรนะแบ่งคือการจัดสรรนะจัดสรรคือผลักภาระให้คนอื่นนะครับ คุณทำตัวนี้ตัวแรกใช่ไหมเวลาคุณเขียนคุณก็ทำแบบนี้ครับคุณเลือกตัวนี้คุณก็มาเขียนตรงนี้ว่าการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตแผนกซ่อมแซม ถ้าคุณเลือกตัวนี้ตัวแรกคุณก็อาคารสถานที่ขึ้นก่อนแค่นั้นเอง อาเขียนนะครับแผนกซ่อมแซม สัดส่วนตัวนี้เรียกว่าสัดส่วน สัดส่วนที่จะใช้ในการแบ่งให้สัดส่วนที่ใช้ในการแบ่งให้จัดสรรให้ ห้าส่วนแปด สามส่วนแปด เข้าใจใช่ไหมห้าส่วนแปด สามส่วนแปด ห้าส่วนแปดผลิตรับไป สามส่วนแปดประกอบรับไป เพราะใช้ชั่วโมงที่ให้บริการเราคำนวณตอนต้นนะครับ วิธีการ เจ็ดแสนสอง จะต้องไม่เหลือที่ตัวเองเลย เพราะนั้นเราก็ใส่วงเล็บ เจ็ดแสนสอง ก็คือรวมกันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่ซ่อมแซมก็ต้องเป็นศูนย์ วิธีการทำแบบนี้ครับ เจ็ดแสนสอง เจ็ดแสนสอง คูณห้าส่วนแปด เอาคูณครับ คูณ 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 ต้องคูณนะ ไม่คูณไม่รู้เรื่อง นั่งฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เรื่อง เจ็ดแสนสอง คูณห้าส่วนแปด สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะ มีคนถาม คูณห้าส่วนแปด กดเครื่องเลขเป็นไงครับ คูณ คูณ ได้อะไร เจ็ดแสนสอง คูณห้าส่วนแปด ได้สี่แสนห้า ใส่ช่องนี้ ใส่ช่องนี้ โอเคไหม นี่คือห้าส่วนแปดส่วน ห้าส่วนพูดง่าย ห้าในแปดส่วน ห้าส่วนเครื่องจักรเองรับไป ค่าใช้จ่าย ถัดมาครับ เจ็ดแสนสอง คูณสามส่วนแปดครับ ได้อะไรครับ คูณ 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 ใครที่กดเลขไม่เป็นต้องบอกนะครับ สองแสนเจ็ด ประกอบเองรับไป แบ่งให้แล้ว สองตัวนี้ถ้าบวกกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ เจ็ดแสนสอง นะครับ ถ้าคุณบวกไม่ได้แสดงว่าคุณทำผิด เอาใครไม่เข้าใจบ้าง มีไหมครับ รู้เรื่องเปล่า นะอ่ะปันละ ตัวที่หนึ่ง ปันละ จัดสรรให้ละ เสร็จแล้วนะ ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ค่าใช้จ่าย เอ็ม โอ ของอาคารสถานที่แสนแปด ของตัวเองเนี่ย ของตัวเองมีแสนแปด ตัวเองจะไม่เก็บไว้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลบแสนแปด ทั้งหมดก็เหลือศูนย์ แสนแปด สัดส่วนของการให้บริการ เก้าส่วนสิบ หนึ่งส่วนสิบ เก้าส่วนแบ่งให้เครื่องจักร แสนแปดคูณเก้าส่วนสิบครับ ได้อะไรครับ แสนแปดคูณเก้าส่วนสิบ คูณครับ ไม่ต้องอย่าขี้เกียจ คูณเลย เดี๋ยวจะให้ทำข้อสี่ถึงห้า เดี๋ยวก็รู้ว่ารู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ได้ไหม นะ อ้าว ตัวนี้ครับ แสนแปดคูณหนึ่งส่วนสิบก็ได้หมื่นแปด ปันให้แล้ว จัดสรรให้แล้ว แต่ยังไม่จบ ยังไม่จบ บทนี้ยากพอสมควรนะ สเต็ปในการทำเยอะพอสมควร มันต้องทำกันบ้าน บวกกันลงมาครับ บวกกันลงมา แผนกเครื่องจักร ตัวเองก็มีค่าใช้จ่ายของตัวเองอยู่แล้ว บวกที่รับมาจาก ซ่อมแซม บวกที่รับมาจาก อะไรวะอาคารสถานที่รวมกันลงมาครับได้ เอ็ม โอ รวมทั้งสิ้น เอ็ม โอ รวมทั้งสิ้นของเครื่องจักร หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แผนกประกอบครับ เอ็ม โอ รวมทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท ยังไม่จบยังไม่จบ ต้องหา อัตรา เอ็ม โอ ล่วงหน้า ต้องหาอัตรา เอ็ม โอ ของเครื่องจักร อัตรา เอ็ม โอ ของประกอบอีกสองตัว ของใครของมัน นะของใครของมันทีนี้ เครื่องจักรใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งต้นทุนครับ โจทย์บอกว่าไงครับใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งต้นทุน ชั่วโมงชั่วโมงอะไรครับ ชั่วโมงเครื่องจักรกลับไปดูโจทย์ตารางครับชั่วโมงเครื่องจักรมีกี่ชั่วโมงครับ กลับไปดูโจทย์ครับที่นักศึกษาทำการบ้านไม่ได้ครูหยิบตัวเลขมาไม่ถูก เท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เอ็ม โอ ตัวนี้ ตั้ง อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตประจำแผนก เอ็ม โอ ประจำแผนกหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหารด้วยชั่วโมงเครื่องจักร หนึ่งหมื่น ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักร ตัวที่สองครับยังไม่เสร็จครับ แปดแสน แผนกประกอบใช้อะไรในการแบ่งครับดูโจทย์ ชั่วโมงแรงงานมีกี่ชั่วโมงครับหยิบช่องไหน สองหมื่น นะคุณต้องใช้ช่องของชั่วโมงแรงงานของแผนกประกอบด้วยนะเอา สองหมื่น มาหารครับได้ สี่สิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงไม่เขียนหน่วยหัก ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นต้องเขียนหน่วยด้วยนะครับเสร็จครึ่งหนึ่ง เสร็จครึ่งหนึ่งอ่ะจบวิธีทางตรงใครไม่รู้เรื่องบ้าง วิธีทางตรงจบแล้ว